สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทักทายยามเช้านะครับ วันนี้นะฮะ ตื่นแต่เช้าเลยนะครับ <laughs> แล้วก็นอนไม่หลับนะครับ หิว เลยลงมาทานกาแฟแล้วก็ มีขนมปังนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เลยพาพวกเรามาดู สวน นะครับ หลายคนที่ติดตามชัยณรงค์ฟาร์มนะครับ แล้วก็เพจเกษตรธรรมทานนะครับ ก็ ผมก็จะพาชมสวนบ่อยๆนะครับ ตอนนี้ยังไม่ร้อนเนาะ แดด กำลังออกพอดีพอดีนะครับ สวัสดีครับคุณย่า สวัสดีครับ อันนี้ให้ดูต้นอะโวคาโดก่อนนะครับ วันก่อนมีพายุเข้ามา รู้สึกลูกมันจะร่วงไปหลายลูกเหมือนกันนะครับ ครับ แล้วก็มีการตัดแต่งกิ่งเป็นนิดนึงนะฮะอ๋อมีอีกลูกหนึ่งอยู่ตรงนี้ นี่อะโวคาโด เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่อีกลูกหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ มันจะแอบแอบซ่อนๆอยู่นะครับ จนกว่า นู่นแหละ นะฮะใกล้จะสุกนู่นแหละถึงจะเห็นเยอะๆ เดี๋ยวนะครับ สวัสดีครับคุณจอย เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ความคืบหน้าของการปลูก ใน ลังโฟมที่หลายคนให้ผม ทดสอบทดลองให้ดูว่าถ้าปลูกข้างนอกเนี่ยโดยไม่มีโรงเรือนเนี่ยสามารถอยู่ได้ไหมนะครับ สามารถปลูกได้ไหมนะครับ ก็ สบายมากนะครับ ก็เติบโตดีมากนะครับ <coughs> อันนี้เป็นมะเขือเทศนะครับ ดูสิ ดูต้นเขาสมบูรณ์ไหมฮะ อะโวคาโดเริ่มโตแล้วคุณจอยครับ อะโวคาโดเมื่อกี้นะครับ เริ่มโตแล้ว อันนี้เป็นมะเขือเทศนะฮะที่ปลูกข้างนอกนะครับ แล้วก็ปลูกในลังโฟม แล้วก็มีปุ๋ย CF2 เห็นไหมครับ เดี๋ยวให้ดูแป๊บนึงเนี่ย เม็ดปุ๋ย CF2 อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ นี่ดูรากเขาข้างใน โอเคไหม เห็นไหม นะครับ สามารถที่จะ เติบโตได้นะครับ สบายมากนะครับ รากถึงน้ำแล้วนะครับ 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 นี่ อันนี้เป็นถุงชานะครับ แล้วก็ ใส่ปุ๋ย CF2 หนึ่งช้อน ขุยมะพร้าว ทรายแกลบนะครับ นี่เห็นไหม นี่มะเขือเทศนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นนะ อ๋อ นี่เขาเริ่มติดดอกแล้วครับ นี่ฮะ เริ่มติดดอกแล้ว นะครับ ต้นสมบูรณ์ไหม สมบูรณ์นะครับเนาะ นะครับ อันนี้คือทดสอบให้ให้ดูนะครับ เป็นการทดลองนะครับ ใครใครไม่มีรังโฟมก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องซีเรียส นะครับ ไม่ต้องซีเรียส ก็ปลูกในถุงแบบนู้นนะครับ ปลูกในถุงแบบโน้น ใช่แล้วครับตื่นแต่เช้าเลยหิวข้าว <laughs> กินขนมปังเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะฮะก็ร้อยได้ขึ้นไปแบบเนี้ย <laughs> ร้อยได้ขึ้นไปนะครับเพื่อให้มันเถามันเลื้อยไปนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ดูมะเขือเทศก่อนนะครับมะเขือเทศผมออก ออกดอกแล้วนะครับออกดอกแล้วนะครับ อ๋อคุณยาภูมิใจอะไรนะต้นแตงกวาได้ผลเยอะอยู่อ่าสุดยอดสุดยอดครับ นี่ให้ดูบรรยากาศตรงนี้ก่อนนะครับอันนี้จะเป็นต้นแตงกวาเหมือนกันเห็นไหม เห็นต้นแตงกวาผมไหม นะครับอันนี้ก็แตงกวาเห็นไหมครับติดแล้วติดผลแล้วนะครับ ปัญหาของแตงกวาก็คือถ้าเราปล่อยให้ลูกมันโตเนี่ยแล้วไม่กินเนี่ยนะครับ ลูกข้างบนเนี่ยเดี๋ยวมันจะฝ่อนะครับมันแย่งอาหารกันนะครับลูกข้างบนโน้นนะฮะ ลูกปลายๆนะครับเพราะนั้นต้องรีบกินนะครับวันนี้ก็เลยรีบมาถ่ายทอดสดให้ดูก่อนนะว่ามันติดแล้วนะครับ แล้วก็จะได้รีบเก็บละนะฮะ รีบเก็บละนะครับอันนี้แตงกวาแล้วก็ปลูกข้างนอกนะครับปลูกข้างนอกปลูกข้างนอกข้อเสียก็คือมันจะเผชิญกับพวกแมลงต่างๆเห็นไหมฮะใบมันจะไม่ค่อยสวยนะครับ เดี๋ยวก็จะมีตั๊กแตนมาตักกัดอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีพวกตั๊กแตนพวกแมลงต่างๆนะครับ เดี๋ยวดูรากหน่อยไหมเห็นไหม ว้าวนะครับ อันนี้รากสวยมาก นะครับนี่รากสวยมากเลยนะครับ อ่ะปิดก่อน ปิดไม่สนิททำไงดีอ่าโอเคนะครับตอนนี้ไปดูต้นถั่วนะครับต้นถั่วฝักยาวนะครับเขาไม่ชอบปลูกแบบ ปลูกแบบลังโฟมแช่น้ำนะครับถั่วฝักยาวนะเขาชอบแบบถุง เขาชอบปลูกแบบในถุง นะครับ เมื่อเขาชอบปลูกในถุงแล้วก็ปลูกในถุงสินะครับมี CF2 สักอย่างไม่กลัวเห็นไหมครับ นี่นี่นี่ ของคุณยามีผู้ช่วยเก็บหลายคนใช่ไหม นะครับของผมไม่ค่อยมีใครมามาช่วยเก็บนะฮะ นี่ถั่วฝักยาวเยอะแยะเลยนะครับ อันนี้ก็เก็บไปหลายรอบแล้วนะแล้วก็มีอีกเยอะเลยนะเห็นไหมครับ นี่ครับ อีกดกเลย นะครับ อันนี้ปลูกในถุงครับถุงแกลบถุงทรายนะครับโอ้ ตรงนี้มีพวก แมลงเต่าแตง แมลงเต่าทอง baby bugs นะครับ ladybug เดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกก่อนนะครับเอาต้นมันออกโอ้มันไปติดต้นถั่ว ต้องตัดตัวนี้ออกก่อนนะครับอันนี้เป็นวัชพืชนะครับเอาไปทิ้งก่อน นะครับ นี่มีร่องรอยแมลงมากัดแล้วเห็นไหม น่าจะเป็นตั๊กแตนหรือเปล่า นะครับน่าจะเป็นตั๊กแตนหรือเปล่า หรืออะไรก็ไม่รู้ล่ะนะครับถ้าปลูกข้างนอกมันมันปลูกได้นะครับแต่ว่า แมลงอาจจะเยอะหน่อยนึงนะครับ แต่ต้นก็สวยเหมือนกันนะครับต้นฝักอะไรพวกนี้สวยหมด เห็นไหมครับ ดอกก็ดกอยู่ นะครับ ดกไหมดกไหมนะครับ ต้นถั่วเนี่ยปลูกต้องให้โดนแดดนะครับ ต้องให้โดนแดด แล้วก็โน่นโน่นโน่นขึ้นไปข้างบนโน่นเห็นไหมฮะ ขึ้นไปข้างบนโน่นนะฮะ ใช้ด้ายมงคลฮะ อันนี้ต้องใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าช่วย <laughs> อันนี้ผมไม่ได้ทำร้านครับ ก็คือใช้ด้ายเลยครับ ใช้ด้ายมงคลเลยฮะ ใช้ด้ายมงคลมัดข้างบนเลยฮะ มัดจากข้างบนเลยนะครับ แล้วก็ เอามาพันเชือกแบบนี้ เอามาพันแบบนี้ นี่ครับ เดี๋ยวให้มันเลื้อยขึ้นอย่างนี้ นะครับ แต่เราต้องมาจัดมันนะครับ เราต้องมาจัดมัน จัดมันนิดนึง นะครับ ให้มันพันๆแบบนี้นะครับ ไม่ได้ทำร้านครับ อันนี้รื้อง่ายครับ เพราะมันอยู่ข้างหน้า อ่า อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้า ถ้าทำร้านเราต้องใช้ไม้ไผ่ใช่ไหมล่ะ หาไม้ไผ่ยากหน่อยแถวนี้นะครับ ไม่ค่อยมีไม้ไผ่นะครับ เดี๋ยวพามาดู นี่ โอ้ เยอะอยู่ เยอะอยู่นะฮะ เดี๋ยวทำส้มตำทำ ยำถั่วอะไรพวกนี้เยอะอยู่ สวยไหมครับ นี่ต้นสวยไหม นะครับ ต้นสวย ต้นสวยนะครับ พอดีใช้กิมบอลนะครับ มันจะช้าหน่อย <laughs> เวลาเลื่อนนะครับ นี่เห็นไหมฮะ ก็ปลูกในถุงเลยครับ ทุกคนจะได้ไม่ขาดเรื่องผักเรื่องอะไรในครัวนะฮะ อย่างเงี้ยฮะ ต้นสวยนะครับ ต้นสวยใบสวยนะครับ เดี๋ยวลูกเขาก็จะสวย ก็ให้เลื้อยไปตามนี้นะครับ ผมไม่เวียนหัวเนาะนะครับ ผม ถ่ายช้าๆแล้วกันนะครับ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนโน้นนะครับ นะครับ ต้นสวยนะนะครับ แล้วก็ดกด้วยนะครับ ส่วนนี่ อันนี้ก็เป็น <coughs> มะเขือเทศนะครับ มะเขือเทศนะฮะ อันนี้ทดลองให้ดูเรื่อง แฟนเพจที่ดูเรื่องเกี่ยวกับ การปลูกในลังโฟมที่มีน้ำขังอยู่นะครับ ก็ดูได้เลยนะครับ แล้วผมใช้ระบบน้ำหยดก็คือต่อท่อน้ำมาแล้วก็เอามาปัก เป็นขาปัก นะครับ ในนี้นะครับ เป็นขาปักแบบนี้ครับ เนี่ยขาปักน้ำหยดนะครับ แล้วก็ปักลงไปนะครับ ก็ใส่ปุ๋ย CF2 ลงไป สิบวัน สิบ สิบวัน สิบห้าวันก็มาใส่ช้อนกาแฟหนึ่งตรงนี้ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวเด็ดใบนี้ทิ้งก่อนนะ ใบที่ มีปัญหาเราจะเอาทิ้งก่อน แก๊ก ก็จะได้แบบนี้นะครับ แตงกวาไม่ต้องห่วงนะฮะ ออกดอกได้กินทุกคนนะครับ ดกมาก นี่นี่ดอกมีดอกอยู่นะครับ มีดอกตัวเมียอยู่นะครับ มียอดที่ทอดยอดออกมาแล้ว แล้วก็ อ่ะเห็นไหม เห็นดอกไหมครับ ใบมันอาจจะถูกถูกกัดบ้างนะครับ ใบอาจจะถูกกัดบ้างไม่เป็นไรนะครับ ก็แบ่งกันกินเนาะ ให้แมลงกินบ้าง เรากินบ้าง เดี๋ยวจะต้องเผยให้เห็นลูกก่อน นะตัดใบทิ้งบ้าง เด็ดใบทิ้งบ้างเด็ดใบล่างทิ้งบ้างอ่านี่ นะครับ ปลูกต้นหัวเพิ่งได้คืบหนึ่งเหรอนะครับเนี่ยหนึ่งเดือนต้องได้แบบนี้นะครับคุณยา หนึ่งเดือนต้องสูงขนาดนี้นะครับ เนี่ยปลูกหนึ่งเดือนอันนี้คือผมจะ ถ่ายทอดให้ดูตลอดใช่ไหมครับผมจะให้ดูตลอด สัปดาห์ละครั้งประมาณนี้ใช่ไหมครับสัปดาห์ที่แล้วก็ให้ดูแล้วนะครับเนาะแต่สัปดาห์นี้จะโตเร็วเพราะอะไรฮะเพราะว่าระบบรากเข้าถึงน้ำแล้วไง นะครับระบบรากเข้าถึงน้ำแล้วนะครับ เขาก็ สามารถกินได้เต็มที่นะครับเพราะว่าเมื่อปุ๋ย CF2 ละลายลงไปมันก็ไปอยู่ในน้ำนะครับ ป <laughs> ลูกมะเขือเทศมะเขือเทศเนี่ยเวลาปลูกมันต้องสะอาดนะครับ มันจะโดน มันจะโดนพื้นดินไม่ได้มันจะโดนดินไม่ได้ นะครับ มันจะโดนดินไม่ได้เพราะว่าโรคเหี่ยวเขียวเนี่ยมันจะไปเกิดกับพวกมะเขือเทศพวกตระกูลมะเขือเทศต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเมลอนเป็น มะเขือเทศนะครับเป็นอะไรต่างๆที่เป็นโรคเหี่ยวเขียวพริกอะไรประมาณนี้ นะครับพยายามให้สะอาดที่สุดนะครับเพราะว่าโรคเหี่ยวเขียวมัน มันจะอยู่ตามพื้นดินนะครับคุณจันยาสวัสดีครับ นะครับ เอาละก็ให้ดูตาม ที่ เห็นนะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นมะละกอที่โดน โดน พายุโค่นไปหลายต้นนะฮะก็ปลูกใหม่ทดแทนแล้วนี่ตรงนี้ ตรงนี้ปลูกใหม่ทดแทนนะครับอันนี้ได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ปลูกใหม่ทดแทนได้ประมาณเดือนหนึ่งเดี๋ยวก็จะมัดติดกับรั้วนะครับที่จะปลูกชิดรั้วเพราะอะไรเพราะอยากจะมัดติดกับรั้วนะครับ เหมือนต้นนี้ที่มันหักไปนะโค่นหักไปแต่ว่าพอดีมันมันมีกิ่งที่งอกมานะครับ ก็จะมีมะละกอกินอยู่ นะครับ ส่วนต้นพวกนู้นมันสูงเกินไปละนะครับเดี๋ยวพายุมาก็อาจจะโค่นนะครับเดี๋ยวผมก็จะปลูกใหม่ทดแทนเหมือนกัน นะครับ อันนี้พวกพริกนี่มันจะไม่ชอบอแสงแดดเท่าไหร่ก็ปลูกในนี้นะครับ พริกทั้งหลาย ก็จะมีพริกขี้หนูเวลาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดทำน้ำจิ้มอะไรพวกนี้นะครับ นะครับ ทำน้ำจิ้มทั้งหลายก็จะมีพริกตลอด นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูมะนาวนะครับมะนาวเนาะวันนี้เราจะไม่เข้าสวนตรงสวนเมลอนนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูมะนาวนะครับ แล้วก็ตรงนู้นเป็นดอกกุหลาบ ตึ้งนึง นะครับ ต้นขนุนที่ถูกตอนไปแล้วเพราะว่ากลัวว่า พายุมาแล้วมันจะหัก ไปโดนโรงเรือน อันแสนรัก นะครับ มะมะละกอต้นสองต้นนี้ก็ปลูกทดแทนได้ประมาณสองเดือนสามเดือนนะครับ ปลูกทดแทน แล้วก็ตรงนี้เป็น ต้นบัวนะครับที่จะเอาไปไว้ที่วัดป่านะครับเดี๋ยวรอเสร็จระบบน้ำทำอะไรเสร็จนะครับก็จะเอาต้น บัวนี้ไปไว้ที่วัดป่านะครับ สวัสดีครับพระอิงพึกครับสวัสดีครับมีต้นบัวนะดอกบัวนะครับ อันนี้มะละกอต้นเบ้อนะครับอันนี้กินตลอดนะครับ แขกไปใครมาก็จะใช้มะละกอนี่แหละในการที่ต้อนรับนะครับ นะครับ อันนี้เป็น มะละกอที่เตรียม ไว้สำรองนะครับต้นโตมากนะครับอยู่ในถุงละ เอาละมาดูต้นมะนาวเมื่อสองสัปดาห์ก่อนผมก็อวดมะนาวว่ามันออกดอกดกมากนะครับใช่ไหม นะครับออกดอกแล้วเริ่มติดผลนะครับตอนนี้ก็ดกมากนะครับ มะนาวมะนาวแบบที่ปลูกแบบไม่ <coughs> ที่ปลูกแบบไม่ต้องขุดหลุมครับที่ผมสอนตอนคลิปก่อนๆโน้นะครับ นะครับตอนนี้ต้นดูต้นสิ ต้นโตไหมฮะ ต้นโตใหญ่มากนะครับอันนี้มี สามต้นนะครับ สามต้นนะครับโดยไม่ต้องงดน้ำไม่ต้องอะไรเลยนะครับใส่ CF3 ไปเดี๋ยวมันก็จะติดดอกเองนะครับจะสังเกตว่ามีทั้งมันจะมีทั้งใบและจะมีทั้งลูกนะครับ มีทั้งใบและมีทั้งลูกนะครับ มีทั้งใบและมีทั้งลูกนะครับมะนาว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  อันนี้ดกจนกิ่งแบบโน้มลงมานะครับ เพราะนั้นเราไม่ขาดมะนาวเนาะ นะครับแต่อาจจะไม่ทัน ถ้าทำสมมุติว่าช่วงที่ทำบุญเยอะๆก็หรือไม่ก็ช่วงที่ว่า ทำอาหารส่งให้พวก คุณหมอที่ฉีดวัคซีนอะไรประมาณนี้นะครับมะนาวจะไม่พอเพราะว่าเวลาทำข้าวผัดอะไรพวกนี้จะต้องมี พริกน้ำจิ้มมะนาวพริกน้ำปลาอะไรมาเมื่อวานเมื่อวานก็ทำ นะครับก็จะใช้มะนาวเป็นส่วนประกอบทำยำทำอะไรพวกนี้นะครับ ก็ใช้มะนาวเป็นส่วนประกอบจะใช้เยอะหน่อยหนึ่งนะครับ เห็นไหมดกไหมมะนาวนะครับดกไหมฮะ ผมก็ไม่รู้จักพันธุ์มันเหมือนกันตอนซื้อเนี่ยผมซื้อเป็นต้น อะไรนะเป็นแป้นพิจิตรแป้นลำไพแป้นอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดนะครับ <laughs> พอมันเป็นผลมาก็โอเคแป้นอะไรก็กินละตอนนี้นะครับ <laughs> ไม่เลือกละนะครับ นะครับอันนี้ปลูกได้ประมาณเท่าไหร่อ่ะถึงปีหรือยังนะครับใครใครช่วยย้อนดูในคลิปหน่อยนะครับ ถึงปีหรือยัง รู้สึกน่าน่าจะเป็นช่วงเดลต้าใช่ไหมที่ผมปลูก <laughs> นะครับ ช่วงเดลต้านะฮะ น่าจะปีหนึ่งละนะครับ นะ หนังสือยังไม่มาครับสมุนไพรพิเศษครับ หนังสือยังไม่มายังรออยู่นะครับ เห็นคนที่เขาผ่านก่อนหน้าผมมันก็ยังไม่มีใครได้หนังสือเลยคุณจอย นะครับสมุนไพรพิเศษนะนะครับก็รอกันไปก่อนนะครับได้แค่ไหนแค่นั้น แต่ถ้าไม่ได้ภายในปีนี้ผมก็เปลี่ยนใจละ <laughs> ปลูกอย่างอื่นถ้าปลูกอย่างอื่นได้มีเงินเยอะละ <laughs> ปลูกอย่างอื่นมีเงินได้ช่วยชาวบ้านเยอะมากนะครับปลูกเมลอนเมลอนอะไรประมาณนี้ จะได้ช่วยชาวบ้านได้เยอะละนะครับนี่ก็รอเป็นปีๆ โอ้โหนานมากนะครับ ชีวิตไม่เคยรออะไรอย่างนี้มาก่อนจริงๆแล้วผมไม่อยากจะ ทำอะไรที่ตัวเองควบคุมไม่ได้เนาะมันขึ้นอยู่กับหน่วยงานอื่นและประสานกันหลายหน่วยงานเยอะเกิน นะครับเดี๋ยวถ้าภายในปีนี้ก็คงไม่ต้องปลูกแล้วมั้ง นะครับเพราะเราไม่ได้ อะไรมากอยู่ละนะครับ ถ้าปลูกอย่างอื่นเนี่ยโอ้โหผมขายแล้วก็ ซื้อ เอ ที เค แจกชาวบ้านได้ทั้งตำบลอะนะครับ อันนี้เป็นกล้วยโอกินาว่าเอามาไว้ในนี้ว่าจะย้ายเนี่ยไม่ได้ย้ายเลยเพราะว่าสวนนั้นจะเอาไปทำที่ปลูกสมุนไพรพิเศษ ว่าจะเอาต้นกล้วยเนี่ยไปปลูกนะครับปรากฏว่ามันยังไม่ได้ปลูกเลย <laughs> ต้นสูงไปซะละอยู่ในตะกร้าอยู่เลยเห็นไหมฮะ ยังอยู่ในตะกร้าอยู่นะครับ มะละกอสุกเยอะเลยคุณยาเห็นไหมคุณจอยเนี่ยชอบมะละกอไหมมะละกอผมหวานมากนะ นะครับวันก่อนเนี่ยมีคนมาขอไปอะไรนะ ขอไปโรงพยาบาล นะครับขอไปเยี่ยมคนป่วยที่โรงพยาบาลได้มะละกอไป ปรากฏว่ามันหวานมากนะครับมีหมอมีอะไรเนี่ยติดใจมากนะฮะแย่งแย่งอะไรรู้ไหมแย่งเมล็ด <laughs> เขาบอกมะละกออะไรเนี่ยหวานขนาดนี้อร่อยขนาดนี้นะฮะ นะครับเขาแย่งเมล็ดกันนะครับแย่งเมล็ดพันธุ์กันนะครับ คุณนันทชาสวัสดีครับ อันนี้ดอกบัวนะฮะ ใบบัวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้ามันได้ไปอยู่ตรงที่วัดเนี่ยมันจะเป็นกระถางไอเป็นเป็นบ่อซีเมนต์ที่ใหญ่กว่านี้นะครับมันก็จะใบมันก็จะใหญ่กว่านี้นั่นเอง นะครับเดี๋ยวจะไปไว้ที่วัด นะครับ อันนี้ก็ปลูกทดแทนเห็นไหม แล้วก็อันนี้ปลูกทดแทนไว้ นะครับ ปลูกทดแทน นะครับ ก็บรรยากาศรอบๆเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆถ้าใครเข้ามาฟาร์มนะจะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้ยังไม่ได้ทาสีขาวทำอะไรเลยเนี่ยทำสะอาดไว้แล้วเตรียมจอดรถไว้ข้างหน้านี้ละนะฮะ ว่าจะทำร้านหมูกระทะปรากฏว่าโอมิครอนมาซะก่อน จบเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ทุ่งนาว่างๆ ใครจะมาเช่าใครจะมาซื้ออยู่แถวหน้าบ้านชัยนรงค์ก็ได้นะ นะครับตรงนู้นเป็นบ้าน Google นะฮะตรงบ้านหลังคาสีฟ้า นะครับจะ Google อยู่ตรงนั้น Google ลูก ตื่นหรือยังลูก Google อยู่ตรงนู้น นะครับ บางวันเขาก็วิ่งผ่านทุ่งนานี่มา <laughs> ถ้าแม่เขาไม่มาส่งนะ เขาวิ่งผ่านทุ่งนานี้มา ตอนนี้วัวก็ของเขา ของ Google วัวที่เลี้ยงอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตรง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 ที่เป็นจั่วตรงนั้นก็จะประดับดอกไม้นะตอนนี้ก็ เราไม่ได้เปิดร้านแล้วก็ <laughs> เอาดอกไม้ออกนะครับก็ไปปลูกไอ้พวก อันนี้เหมือนเดิมนะมะเขือเทศเหมือนเดิม ปลูกมะเขือเทศไว้กินแล้วก็พวกขึ้นช่ายพวกอะไรพวกนี้เดี๋ยวเดี๋ยววันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นไปถ่ายให้ดู นะครับที่ปลูกระเบียงบ้านนะครับเพราะฉะนั้นทุกระเบียงบ้านสามารถทำได้ นะครับตรงนี้เป็นไร่หน่อไม้ของของชาวบ้านนะครับหน่อไม้ ไร่หน่อไม้ไผ่ นะครับ เอาละแดดเริ่มร้อนแล้วนะครับเดี๋ยวขอกลับก่อนนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะก็ปลูกพืชผักทุกอย่างง่ายดายนะครับ by ChainarongFarm นะครับ แล้วก็มีพืชผลนะครับผม นำไอตัวมะละกอเนี่ยไปถวายพระประจำนะครับก็ สบายมากเมื่อก่อนมันจะมีมะละกอตัวนี้อยู่นะครับฮอลแลนด์ ถูกหักโค่นไปละนะครับ เรียบร้อยนะฮะ ก็ขอจบด้วยตัวนี้ละกันนะครับคุณสริวัลสวัสดีครับ <laughs> พี่ปุ้ยสวัสดีครับ ดูมะนาวฮะพี่ปุ้ย มะนาวเยอะแยะเลยนะครับอันนี้คือไม่ได้งดน้ำไม่ได้อะไรสักอย่างนะครับก็คือใช้ CF3 โรยลงไปใต้ต้นนะฮะโรยลงไปใต้ต้น แล้วก็มันก็จะติดทั้งผลทั้งปีนะออกผลออกดอกทั้งปี ข้อดีของมันก็คือมันติดทั้งดอกทั้งผลทั้งใบนะครับถ้าถ้า CF3 นะ CF3 เหมาะสำหรับไม้ยืนต้นนะนะครับที่ปลูกไปแล้วปลูกในดินอะไรไปแล้วเนี่ยเราเราโรยลงไปด้านใต้โคนมันเลย ดูต้นมันยังเล็กๆอยู่เลยเห็นไหมฮะ ต้นยังเล็กๆอยู่เลยแต่ว่ามันแผ่กิ่งก้านสาขา ลูกดกนะฮะลูกเด็กเล็กแดงเพียบเลยเห็นไหมฮะ นะครับ <laughs> พี่ปุ้ยเอาไปใช้กับสวนทุเรียนได้เลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ เยอะมากโน่นโน่นลูกโตๆอยู่โน่นนะครับ วันก่อนผึ้งมาทำรังอยู่ตรงนี้ผึ้งมิ้นนะครับแต่ว่า มันโดนพายุพัดรังมันตก รังมันตกลงไปแล้วก็มันก็หนีไป นะครับ ตอนนี้กิ่งมะนาวก็เพียบเลยนะครับ เอาละนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับก็มี อะไรเล็กๆน้อยๆให้ดูนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ